สวัสดีครับวันนี้วันที่ 23 นะครับ มกราคม 259 ลูกค้ามาติดกันขโมยรถ m-slaz นะครับเพิ่งออกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามากด ล็อก 2 ครั้งให้ดูนะครับ ล็อคปิดเสียง ใครโดนรถเรานะครับ ไม่รบกวนชาวบ้านนะครับ จะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงเข้าไปกุญแจเราก็ตามนะ ตามที่เขาขโมยกันเขาใช้เหล็กแหลมแทง บิดปุ๊บ ร้องตามไม่ติดนะครับ บิดกลับไม่หยุดหยุดเมื่อกดปลดล็อก ถ้าสมมุติมีคนมาขโมยรถเรานะครับ เราลืมล็อกรถ รถคันนี้ไมล์อยู่ที่ 89 กิโลนะครับ กดสตาร์ทนะครับ สมมติมีคนมาขโมยรถเรา เราลืมล็อกรถ เราเห็นพอดีกดปลดล็อกนะครับ กันขโมยราคา 1,300 นะครับ ร้านมี 3 สาขานะครับ มีห้วยขวาง สมุทรปราการ และก็เชียงใหม่นะครับ ก็รับประกัน 1 ปีครับ รีโมท 2 ตัวกันน้ำนะครับ ไม่ต้องตัดต่อนะครับ เสียบปลั๊ก ติดง่ายนะครับ ก็ วิธีถอดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกสอนวิธีถอดนิดนึง ถอดตรงนี้นะครับ 1 ตัวนะครับ 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว แล้วก็เปิดบล็อก แล้วก็ถอดกลับซ้ายออกปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้ถัง ง่ายๆเนาะ โอเคครับ วันนี้มาติดอีกคันหนึ่ง